ดูโฆษณา สามสิบ วินาทีเพื่อเป็นกำลังใจให้นิชชาหน่อยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
เมียซุปตาร์ผมติดเทรนด์อีกแล้วตอนที่สี่สิบหก เฮ้อ พรุ่งนี้แกมารับฉัน ได้ครับไม่มีปัญหา พรุ่งนี้ฉันมีธุระคงไม่ได้ไปเป็นเพื่อนเธอแล้วนะ เธอไปโรงเรียน งานเลี้ยงกับ รถฝ่ายจัดงานที่เขาเตรียมเอาไว้แล้วกันนะ โอเคค่ะ เมื่อวานรีบไปหน่อย จนไม่มีเวลาทำความรู้จัก กับคนในวงการเลยวันนี้จะทำความรู้จักสักที อืม ขอร้อง ท่านช่วยดูผลิตภัณฑ์ของผมด้วยนะครับ ให้โอกาสผมอีกสักครั้งเถอะครับ เอ๊ะ บอกไปแล้วว่าผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีแม้แต่วันหมดอายุ ไม่ผ่านประเมินและไม่มีโรงงานผลิตแบบนี้ฉันไม่สนใจหรอกนะ เฮ้ย ผลิตภัณฑ์ของผม คุณเป็นคนปล่อยข่าวว่าแบรนด์เครื่องสำอาง ไม่ใช่หรอครับ ทำไม ถึงให้โอกาสผมสักครั้งไม่ได้ ฉันทำแบรนด์เครื่องสำอางก็จริง แต่ว่ามีโรงงานมากมายที่รอให้ฉันเข้าไปเป็นหุ้นส่วนด้วย ส่วนแบรนด์สินค้าที่อยู่ตอนนี้ ทำไมฉันต้องดูของก๊อปแบบนี้ของนายด้วย พวกเราเริ่มมาจากการเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์แบบฐาน อีกอย่างดูสิครับคุณ contour กับอายแชโดว์ matte เนื้อ matte ทำมาจากเนื้อแป้งแบนได้ง่าน มีคุณภาพไม่ด้อยไปกว่าผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศเลยนะครับ เนื้อแป้งอะไรกัน ไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดอะไรอยู่แต่รีบไสหัวไปซะ โอ๊ยพี่เชียนเชียน อย่าไปพูดอะไรเยอะแยะเลยค่ะ พวกเรารีบเข้างานกันเถอะ เจียนม่าน โอ๊ยโชคร้ายจริงๆ ทำไมไปที่ไหนก็เจอแต่ยายนี่กันนะ นี่ค่ะ เออ ขอบคุณครับ เอเจนต์ม่าน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ยังชอบทำเท่ เหมือนตอนมัธยมเลยอะ เจอเพื่อนร่วมชั้นเก่าไม่ทักทายกันหน่อยล่ะ พี่เชียนเชียนคะดูเหมือนว่าตอนนี้เจนม่านน่าจะเป็นแฟนของลู่หยินหลันนะคะ พวกเขาคงไม่อยากยุ่งกับเราเราอย่าไปยุ่งเลยค่ะ <laughs> กลัวอะไร ในท่านลูกไม่มีทางรับนางนี่เข้าบ้านหรอก แบบนั้นก็เป็นได้แค่ของเล่นของลู่หยินหลันเท่านั้นแหละน่า อู้เชียน ฉันก็พอได้ยินเรื่องของเธอมาบ้าง หลังจากเรียนจบก็ แต่งงานกับหัวหน้าของที่ทำงาน แต่ว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่เธอจะมาดูถูกคนอื่นได้นะ นี่ เธอจะมาสั่งสอนฉันงั้นเหรอ อย่างน้อยก็มายืนให้ได้ระดับเดียวกับฉันก่อนสิ ไม่อย่างนั้นคนเหมือน หมาบ้า ที่แค่เห่าอะนะ ก็เหมือนกับตอนนี้ที่ไม่มีคน ยอมออกหน้าแทนเธอยังไงเล่า เพราะว่าไม่จำเป็นต้องผิดใจกับฉันเพื่อนักแสดง ระดับล่างๆอย่างเธอนะ นี่คือความแตกต่างของพวกเราอะนะ และเป็นกฎในวงการนี้จ้ะ แล้วเธอคิดว่าระดับของฉัน มีคุณสมบัติพอที่จะสั่งสอนเธอไหม และท่านปู่ลู่ในวันนั้นล่ะ คุณปู่ลู่ คนบางคนแค่อ้าปากพูดนะ ก็นึกว่าตัวเองเป็นมนุษย์แต่พอใส่ชุดแบนเดส ก็นึกว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น เจียนม่าน เธอต้องจำไว้นะในฐานะที่เป็นคนได้รับการสั่งสอนมา จะตะโกนเอะอะโวยวายในที่สาธารณะเหมือนผู้หญิงอันธพาลไม่ได้ นี่เป็นมารยาทขั้นพื้นฐานที่สุด รีบบอกคอคุณปู่แล้ว อ๋อ อ๋อ คุณปู่ลู่ คงไม่ได้บอกฉันว่า แบบนี้ศิลปินระดับร่าง พวกท่านตระกูลลู่จะชื่นชมใช่ไหมคะ เกณฑ์ของตระกูลลู่เปลี่ยนไปต่ำขนาดนี้ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเหรอคะ ขอบคุณในความห่วงใยของเธอนะแต่ยังไงครอบครัวของเรา ก็เป็นพวกใจแคบ นอกจากอ้าปากกินข้าวแล้ว คงเป็นที่สูงที่หญิงอันธพาลไม่มีวันก้าวข้ามมาได้อะนะ โถ่เว้ย พี่เชียนเชียนอย่าไปโกรธเลยนะคะ คนคนนั้นคือปู่ลู่นะคะ เอ่อ เขาเองน่ะเหรอ แล้วเจี้ยนม่าน รู้เรื่องนั้นหรือเปล่าล่ะ อีเจี้ยนม่านคนนี้ ทำไมยังไม่หายสาบสูญไปอีกนะ เออ คุณปู่คะ ท่านคือคุณปู่ของอาหลานเองเหรอคะ ทำไมวันนั้นถึงไม่บอกกันล่ะคะ เธอนี่แย่จริงๆเลยนะ แม้กระทั่งจะเถียงยังทำไม่เป็นเลย ที่นั่งของเธออยู่ตรงนี้ ฮะ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ตอนนี้มานะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มเสิร์ฟอาหารแล้ว มีอะไรเหรอ นี่คือระดับความแตกต่างงั้นเหรอ เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างพวกเรา โต๊ะที่เขานั่งอยู่นั่น ไม่มีศิลปินเลยสักคน ล้วนเป็นฝ่ายผู้จัดงาน บุคคลที่มีหน้ามีตาที่สุดแม้กระทั่งนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม และผู้กำกับเกาก็คู่ควร แต่แค่ที่จะได้นั่ง ก็ยังเป็นโต๊ะเสริม ช่องว่างระหว่างเราช่างห่างไกลกันเหลือเกิน
ระยะห่างทั้งสองคนยาวมากๆค่ะ แต่นิชาเชื่อว่าเจี้ยนม่านและลู่หยินหลันนะคะ จะฝ่าฟันไปได้ ก็เอาใจช่วยตัวละครทั้งสองตัวนะคะ คลิปนี้นิชาอาจจะอ่านผิดเยอะไปหน่อยต้องขอโทษด้วยนะคะ